สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุขาดีมีความสุขของโรงเรียนวัดสำโรงค่ะ
โรงเรียนวัดสำโรง มีสุขาชั้นอนุบาล และสุขาชั้นประถมศึกษา แบ่งเป็นสุขาชายและสุขาหญิง มีการพัฒนาห้องน้ำและสถานศึกษาให้ได้มาตรฐาน ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัย เอื้อต่อการใช้งาน ส่งผลดีต่อสุขภาพกาย ทั้งสุขภาพจิต และสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีให้แก่นักเรียนและคุณครูค่ะ
เกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินการตามหลัก ห้า ส ให้บรรลุผลได้แก่ สะอาด สะดวก สบาย และถูกสุขลักษณะค่ะ
อาดคือโรงเรียนมีการรักษาความสะอาด สุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และมีถังขยะประจำห้องน้ำผู้ใช้บริการ โดยให้พื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกแห้งอยู่ตลอดเวลา มีกลิ่นหอมน่าใช้ค่ะ
สะดวก โรงเรียนมีการซ่อมแซมบำรุงรักษาประตู ช่องระบายอากาศ ให้อากาศถ่ายเท มีการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีมาตรฐาน และการจัดวางสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกและปลอดภัย
สบาย พื้นที่ทางเดินทางเดินเข้าออกง่าย ห้องสุขาไม่มีกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นอับชื้น มีป้ายแสดงสุขาชายและสุขาหญิง มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟที่ส่องสว่าง ทั้งภายในและภายนอก
สุขลักษณะ คือการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามที่กรมอนามัยกำหนด ดูแลพื้นห้องน้ำให้แห้ง ป้องกันการลื่นล้ม สุขภัณฑ์อยู่ในสภาพดีไม่ชำรุด มีน้ำสะอาดใช้เพียงพอต่อผู้ใช้และอนามัยของผู้บริการ
สวยงาม มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอก ให้ดูร่มรื่น สวยงาม ตามแนวธรรมชาติ และเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการค่ะ
คุณพี่ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะที่ได้ใช้ห้องน้ำโรงเรียน
รู้สึกสะอาด สะดวก สบาย แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ
สัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ครับ
รู้สึกไงบ้างคะที่ได้ใช้ห้องน้ำโรงเรียน
สะอาดมากครับ ดีมากเลยครับ แบบสบายมากเลยครับ แบบไม่มีกลิ่นเลยครับ หอมมากครับ
สุขาดี มีความสุข ของโรงเรียนวัดสำโรงค่ะ บ๊ายบาย